ไม่รู้อ่ะนะ
หนึ่งว่าถ้าเขาหยิบเมนมาคือตัวเลื่อยอะ
เขาเลือกด่านหรือยัง ได้ครับไม่มีปัญหา
ไอ้เหี้ยแปลว่า
บอกเขาเลยนะ
แล้วเขาเช็คด่านยัง เช็คด่านหน่อย
เช็คด่านแล้วใช่ไหมครับเงี้ยเหรอกูถามเขาอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
โอเค กูเข้ากล้อง
กูเยี่ยวแป๊บนะไอ้เหี้ยตึง
เอาไอ้เหี้ย
แล้วเราจะส่งผลยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
ส่งผลให้พี่เขาแคปรูปไว้แคปรูปไว้
ใช่ครับบ้านทอมสัน งั้นให้แซมแคปลั่น แคปทุกคนก็ได้ โอเคครับ
แคปรูปไว้แคป
แซมเยี่ยวเอฟุกเยี่ยวเสร็จยัง
อัดคลิปก่อน
เราตั้งกล้องละบอกเขาแล้วนะว่าโอเคละพร้อมแล้วครับรอเพื่อนเข้าห้องน้ำแป๊บนึงรอเพื่อนกดแป๊บนึงเออ
โอเค เราปาดเปี่ยวปาดเปี่ยวแล้วก็ ไอ้ดิ้นฮุก คือตอนเนี้ย
ไม่ต้องสปริน
เราจะไม่เล่นคนแรกแล้วต้องเป็นเจมเท่านั้นเพราะว่าเราเอาดิ้นฮุกมาแล้ว
มา
คือตอนเนี้ยเจมส์ทำยังไงก็ได้ถ้าเจอคนแรกเปได้เปขออย่างน้อย1เครื่องถึง2เครื่อง ไม่งั้นคือโดนยับบอกเลย
เออจะพยายาม
กดเลยนะ
เออกดเลยกดเลย
ไป
ตั้งกล้องแล้ว
ก็กดอัดไป
ไม่เห็นเปล่าวะ กูอาจโดนแบบว่าหัดเห็นไหมเนี่ย
กูก็อัดโทรศัพท์
แล้วก็อัดโทรศัพท์
อัดไป5 นาทีแล้ววะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นปะวะ
ไม่ต้องคิดมากเล่น
อย่างน้อย สักสี่
เล่นเหมือนที่เราเคยเล่นมา
โอ้ยโอ้ย
อย่าไปเก่ง
อ๋อ
เล่นตามปกติคิดว่าเล่นขำๆแพ้ชนะช่างมัน
เออ โอเค
เล่นแบบตามที่เรา
<laughs>
ฝึกมาเลยคือ ผลอะแพ้ชนะออกมาไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราทำ
เฮ้ยยังมีที่ killer อยู่
ใช่เราทำเต็มที่
มาทุกคนมา
ในตำแหน่งของเราก็พอละ
ขอนิ่งๆนะกูจะฟังเสียง
เสียงขอเสียงเกื้อปูไทยเหรอครับ
ขอเบาๆนะมึงพูดกันแบบเบาๆหน่อยกูจะฟังเสียง
อย่างน้อยขอ1เครื่องไงพี่เขาจะได้ไม่ต้องเล่นยาก
โอเค
เหลือให้แบบอย่างน้อยได้สี่เครื่องงี้ปะ
แชทกูเด้งรัวๆเลยไอ้เหี้ย
เออ
ไป สัก
มา
เอาก่อนสักเครื่อง
เออกูเกิด
ตัวอะไรช่วยกันดูก่อนอย่าเพิ่งเล่น
โอเคกูเกิดตรงบ้านใหญ่บ้านกลาง
ใจเย็นๆ โอเค
ล็อกเครื่อง
รู้เรื่อง เราอยู่กับเจมนะ
บ้านเล็กล็อกเครื่อง
อยู่แถว
โอ้
เราอยู่กับ
บ้านใหญ่อยู่
ยเอ้ย
เจม
แถวบ้านใหญ่อยู่แถวบ้านใหญ่
เสียงหัวใจกูขึ้นอ่ะ
อยู่แถวบ้านใหญ่
ค่อยๆดูเนียนไปก่อนยังไม่ต้องเล่นของ ดูให้ชัวร์ว่าเป็นตัวอะไร
อันนี้ใครวะอยู่กับใครวะไว้อยู่กับแซมโอเค
เราอยู่กับเดอะไวท์ ค่อยๆดู ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ดูอยู่ดูอยู่
เพราะ
ตัวอะไรบอกด้วย
เดอะคาวเดอะคาวเดอะคาวไปบ้านใหญ่เดอะ
กู
ใช่ใช่
คาวอยู่แถวบ้านใหญ่
เนียนเล่นเนียนเอาเล่นเนียนเอาตัวนี้จุกยาก
เนียนอยู่เนียนอยู่ตอนนี้เนียนอยู่
ตัวนี้จุกยาก
ข้างเราล็อกนะเราจุดปั่นไปได้
มันเขาขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนนะ
โอเค
ข้างบน
โอเคเ
รู้เรื่อง
โอเค
ขาเช็คข้างบนเขาเช็คข้างบน
ข้างบนมีโทเทมแน่นอน
เปิด กล่องข้างเล้าหมู ไปเฝ้า
เจอเราเจอ
โอเคมึงหาเครื่องเลยไหม
ได้ไฟฉายแทน
ไม่ได้เจมส์ตรงนี้ไม่ได้
โอ้ย
เว้ยกูจะเก็บสปรินต์กูลืม
เราโดนแล้วเรา
โอ้
ตรงไหน
โดนแล้วเราโดนแล้ว
โห
เข้มมาก กลางทุ่งเจมส์เจมส์
กลางทุ่งเลยปะ
เราหลุดนะเพื่อนเราหลุด
มีรูนมีรูน
รู้แล้วรู้แล้วมัน
มึงปล่อยเครื่องเหรอมันเห็นปะเนี่ย
ไม่มันอยู่กับแซมอยู่
หลุดแล้ว
ไม่หลุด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 เรากำลังจะแตก
ไม่รู้
โอเค
ไม่ได้ยินเสียงแหละ
เล่นยากมากสโลสัตว์เลย
เดอะคาว
ฟุกมึงมาปั่นดิมึงมาปั่นดิ
สโลเฮี้ยๆบอกเลย พวกนายต้องเนียนปั่นแล้วปั่นไปปล่อยเราตกเฟส ตัวนี้โมลีเขียว
โอเค
โอเค
ปล่อยเราตกเฟสเลย
ไอ้ ฟุกปั่นอยู่เปล่า
มีตอนนี้มีทานา
กำ ลัง กูกำลังจะไปปั่นอ่ะ
มีทานามีกั้นหน้าต่างแล้วก็มีเฮกลูน3 perk รู้ละ
เฮีย ชิบหายละ
3 perk รู้ละ ทานากั้นหน้าต่างเฮกลูนค่อยๆเล่นใจเย็นๆตัวนี้มันจูกยาก
โอเคโอเค
ฟุกเปิดกล่องไหมเหรอ
เน้นเนียนเอาเน้นเนียนเอา ปล่อยเราตกเฟสเลยไม่ต้องช่วยเราก็ได้
เดินไปบ้านใหญ่เดินไปบ้านใหญ่ กูยังปั่นอยู่กูใจโคตรนิ่ง
กูกำลังมาแยกปั่น
กู300ไปดิกู300
มันแคมป์เราพวกนายปั่นไป
เออมันแคมป์เห็นอยู่
จะปล่อยเราตายหรือจะ
เอ็นอยู่
กู 300อีกแล้ว
อะไรก็ได้เอาสักอย่าง
ถ้า
1 2 3 4แตกหนึ่งเครื่อง
เอาสักสามเครื่อง
สวยสวย
หนึ่งเครื่อง
สวย
สวยสวยเขาไปเครื่องเสร็จเขาไปเครื่องเสร็จ
ก็ไปเครื่องเสร็จเขาเล่นกูปักกู72ไอ้ควายกูเจ็บ
ไปช่วยไปช่วย
กูเจ็บอยู่กูเจ็บแต่กูดึงไป
กู
ไม่
ขวา
จับเครื่องกูจับเครื่องกูจับเครื่องอยู่
ช่วยได้ไหม
ปั่นให้เสร็จ
เอ้ย
งั้น
เลย
มันกลับมันกลับ
กูไปเช็คกูเอง
ให้มันดึงเวลาให้มันดึงเวลาไม่
มันกลับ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 
โอเคโอเค
ต้องมาช่วยกูตายได้คือตายไม่ต้องช่วย
โอเค
เออมึงปั่นไป
โอเค
ไม่มีแรง
เน้นเครื่องเยอะ
ไม่มีแรงไม่ต้องคิดอะไรมากปั่นให้เสร็จ
เอาให้เหลือ เอาให้เหลือสักเครื่องนึงก็ยังสวย
เออปั่นให้เสร็จ
กล่องเปิดได้กล่องนึงได้แค่ไฟฉายนะไม่ได้กุญแจ
กูจะดึงให้กูจะ
เหลืออีกสองกล่องอยู่บนบ้าน
ไปสองไปสองไปสอง
ดึงให้ ช่างมันตายได้ก็ไม่เป็นไรแลกเครื่องไปไม่มีแต้มไม่มีแรงไม่มีคะแนน
นั่นแหละ
ไม่ต้องกลัวตกแรง
เครื่องไป อยากพับจอไปถ่ายทอดสดให้เฮียฟอร์มดูมาก
เจอฟุกปะ
เฮ้ย
เจอมึงปะ
เออ
แซมในไลฟ์อยู่ปะ
ไลฟ์อยู่ในไอ้นี่ใน YouTube
ฟุกกูต้องไปช่วยกูต้องไปช่วยเจอฟุก
อ๋อ เออมึงไปช่วยกูปั่น
กูสปรินต์มาแล้วกูสปรินต์มาแล้ว
3 2 3 2 1
เฮ้ยตีข้ามหน้าต่าง
โอ้สวยได้หนึ่งเครื่อง
สวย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 ต้องลุ
เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
มโคบเลยต้องลุ
ขออีกเครื่องหนึ่งขอ
มันข้าม
มโคบเลย
อีกเครื่องหนึ่ง
หน้าต่าง
ต้องลุมโคบเท่านั้น
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มาเจมส์เจมส์มา
ไปเลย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 
ไปอยู่ไปอยู่ เว้นดึงดิ ดึงยัง
เหมือนเดิมนะปล่อยเราเฟสสอง
โคบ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 
โซนมันโซน
โคบโคบ
มัน ไปละไป
เจมมาเจมมาโคบ
ละมันไปละ
อย่างน้อยให้เรา
มันชงนมไปอยู่ชงนมไปแล้ว
ได้ยื้อเพราะเราโดนโมลีแน่นอน รีโคบเจมเจมรีโคบ
โอเคแยกแยก
โอเค
เจมมันมีธานา
เจมส์โคบโคบ
อย่าเพิ่งวิ่ง
เชี่ยมันมาแล้ว
เล่นแบบใจเย็น
มันมาแล้วอะดิ
มันไม่เห็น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 
แยก
บอกอย่าวิ่งอย่าวิ่งใจเย็นๆนิ่งๆนิ่งๆ
มันขึ้นเนิน มันลงเนิน
นิ่งๆใจเย็นๆมันไม่เห็นมันไม่เห็น
เมื่อกี้มันลงเนินไปแล้ว มันอยู่ เออใช่ใช่มันอยู่ที่โคบกันให้เสร็จเลย
ไปช่วยฟุกกูจะเล่นเองเพราะกูโดนโมลิไปช่วยฟุกอย่าให้ฟุกตกเฟส
มันกลับมาหากูมันกลับมาหากู มันอยู่
อ่า
กูเล่นเอง
เว้นวิ่งไปช่วยฟุกใช่ไหม
เออโอเคกูเก็บสปรินต์อยู่
แล้วก็ไปปั่นคน กูจะล่อให้
มันทางเนิน หน้ากูไปทางเนินหน้ากู
เพราะกูตก อย่าให้ฟุกตกเฟสสองเด็ดขาด
ไปเฝ้าเครื่องไปเฝ้าเครื่อง มาเลยเร็ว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 
ถ้าฟุกตกเฟสสองอ่ะเหมือนไอ้ฟุกโดนโมลี
มาเลยมาเลย
เฮ้ยเขาจะเจอ
ทิ้ง
จะตาย
กูเขาจะเจอกูเจมส์ช่วยได้ปะ
มาเลยมาเลย
ไปอยู่ไปอยู่
กูไปช่
อยู่กูอยู่กูอยู่กูอยู่
สองแล้วจะสองแล้ว
วยเจมปั่นไป
กูอยู่กู
โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เจมปั่น
โอเค
สอง
เจม
โอเค
สองแน่
อยู่กูเพื่อนอยู่กู
สองไอ้เหี้ยเอ้ย สองเลย
ฟรีทีนึงไอสัตว์
ไม่เป็นไรฟุกไม่เป็นไร เล่นได้เล่นได้ ตอนนี้เครื่องปั่นไฟอยู่ตรงไหน
กูอยู่กูอยู่กู
ลากลากไปไกลๆได้ไหม
ขวามุมขวา
กู
ลาก
ขวา
จะขึ้นบน
อยู่ขวา
มือไอ้ฟุก
บ้านไป
กูเล่นแถวบ้านเสร็จไอ้คอมตรงเสียเสร็จไอ้ขวาแถวบ้านหมูไม่หมูอยู่ตรงไม่หมู
พูดไม่รู้
เปได้
อย่าเล่นบ้านใหญ่
โอเคโอเค
เป เปได้เป
เขาปาดักเขาปาดักเขาปาดัก
ไม่ต้องห่วง เปได้เปเลย
เครื่องอยู่บ้านใหญ่ สวยสวยแซมมา
เฮ้ยกูแตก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 
ไปให้สุดเลย โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ฟุกอย่าลน
แตกแรกแตกแรก
อีกเครื่องนึง
ฟุกหาเครื่องปั่น
บ้านมีหนึ่งเครื่องอ่ะเดี๋ยวกูวิ่งขึ้นไปก็ได้
เอ้ยแต่บ้านไม้
เอา
เฮ้ยเดี๋ยว
หมูบ้านข้อหมูกูยังไม่ได้เปย์นะกูไม่ได้ใช้ไม้เลย
มันใช้
ตอน
น่าจะ
ยาก
เนี้ยเป
ใช้ไปอ่ะใช้ไปเลยก็ได้ที่จริง
ได้เปเลยก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเฟสแรกกูเฟสแรก
เออโอเค
เฮ้ยเฮ้ยจะหลุด
กูจะไปเปิดกล่องนะ
เฮกลูนเหรอ
เชี่ยเกือบหลุด เกือบหลุดเกือบหลุดเขาเขย่าขวด เดี๋ยวจะบอก
เครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้เสร็จ
เขาตรงไป เขาจะไปเครื่องเสร็จพอดีเขาจะไปเครื่องสองคนลองเด้อ
เจมเนียนนะอย่าวิ่ง
เขาไปแล้วนะเขาไปแล้วนะ
ได้กุญแจเขียว
ให้
เนียน
อุ้ยเ
มันเจอเรา
เนียน
หี้ยเอ้ยกุญแจเขียว
ให้เจอแซมแล้วเจอแซมแล้ว
เจอเราแล้วเจอเราแล้ว
เจมส์เจมส์
แซมแซมอยู่ไหน
ฉีกไปเจมส์เจมส์ฉีกไปซ้ายขวาขวามึงขวามึงเออขวามึง
เนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่
อยู่กับเราอยู่อยู่กับเราอยู่
กูไม่วิ่งกูไม่วิ่ง
อยู่กับแซมอยู่กับแซม
อยู่กับเราอยู่ อยู่กับเราอยู่เราเล่นนานมาก ไม่ต้องห่วงเรา
ไอ้ฟุก
ฉีกไปซ่อม
นานอยู่
โอ
ฉีกไปซ่อม
เรานานอยู่
เคโอเค
โอ้ฟุกไปช่วยเว้นนะ
ไปซ่อมละกูจะไปซ่อม
เอ้า
โอเคโอเค
ยังไงมึงเอาไง
กูไปช่วยได้
เรานานเรานานจริงเรานานจริง
โอเคกูไปช่วยเอง
สักอย่างสักอย่าง
กูมีกุญแจเขียวอะ
ทำอะไรสักอย่างกูเจอโทเทมไฟโทเทมไฟ
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
กุญแจเขียวมันกุญแจกาก
อยู่บ้านเล็ก
เอากูสปินละกู
โทเทมไฟอยู่บ้านเล็กพวกมึงฟังกูก่อน
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแซมเดินผ่านแล้ว
โอเคโอเค
ยังอยู่กับเราอยู่ยังอยู่กับเราอยู่
เราฉีกไปซ่อมเราฉีกไปซ่อม
ปั่นปั่นได้ปั่นได้
ปั่นบนเนินปั่นบนเนิน
อยู่กับเราอยู่นะอยู่กับเราอยู่นะ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่สองเครื่องเพื่อน
ปั่นได้ปั่น ทำให้เราหน่อย
ไม่ต้องได้ครบอยู่
เราจะตายแล้ว
ไม่ต้องฮิวแล้วไม่ต้องฮิวแล้ว
ไม่ต้องฮิวแล้วอยู่
โอเค
ปั่นเลย
กับเรา
โอเค
ปั่นเลยปั่นเลย
เขาเอาเราไม่ลงพวกนายปั่นไปชีวิตสุดท้ายของเรา
ปั่นปั่นเอ้ยไปได้ไปนะไปเลย
ไปรู้โอเครู้เรื่อง
ครบครบ
คอกหมูคอกหมูคอกหมูยังไม่ได้ใช้
โอเค
ไปให้หมดเลย ไปหมดแมปเลยไปหมดแมปเลย
แซมหลุดออกนะหลุดออก
ยังอยู่กับเราอยู่
โอเคโอเคเรา40เพราะเครื่องเรากับฟุก เจมส์เท่าไหร่เจมส์
40 40
ยังอยู่กับเราอยู่
โอเค
แซม
ยังอยู่กับเราอยู่
แซมแซม
ยังอยู่กับเราอยู่
โอ้สวยสวย
สวยสวย
เขาหลงไฟเขา
หกสิบหกสิบหกสิบ
อุ้ย
หลง
ไอ้ฟุก
ขอโทษไอ้เหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่ฟุกฟุกเอาใหม่
เขาหลง
ขอโทษเพื่อน
ได้เออมึง
เขาหลง
ไม่
ทำได้มึงทำได้
ยังอยู่กับเราอยู่พวกเราทำได้เพื่อน
ทำได้ทำได้
300 300 300 300
สวยสวย
ไปแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดหลุด
เอาไม้หมดแมปแม่งเลย ให้หมดเอาไม้แมป
อยู่กับเรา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 
โอเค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 
โอเคโอเคสวย 90 90 แล้ว
อยู่กับเรา อยู่กับเรานะ
เจมส์อยู่ตรงไหน
เสร็จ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 
วิ่งไปประตูเลยมึงวิ่งไปประตู
แม่เทพแม่เทพ แม่เทพ
เสร็จเสร็จ
ยังอยู่กับเราอยู่กับ
โอเค
โอเค
เราอยู่
กูวิ่งไปประตู
เรา save เราเป save
ประตูอยู่ตรงไหนวะ
อยู่กับแซมอยู่กับแซม
หลังบ้านใหญ่
อยู่กับผมอยู่กับผม
ประตูอยู่ไหน
เจมส์เจมส์เสร็จยัง
สวยสวย
อยู่กับเราอยู่กับเรา
เสร็จ ทันกูเสร็จทันมึงวิ่งหาประตูแค่นั้น
อยู่กับเราขวดโคดาโมะมันหมด
โอเค โอเค
ประตูอยู่เครื่องที่กูเสร็จอะ
เราล้มแล้วเต็มที่สวยสวยเพื่อน
สวย
สวย
ประตูหลังอ่ะประตูหลังอ่ะมึงเอาเลยประตูหลัง
สวย
ประตู
สวย
ไปคนละประตูเลย
กูไปแซมอ่ะ ไม่กูต้องวิ่งไปประตูหลังไอ้แซมมันอยู่ตรงนั้นมันอันนี้ แซมมันตายแล้วเราต้องออกสามประตูหลังเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วจุกให้นานที่สุดแล้ว
เขาจะไปประตูนู้นเขาจะไปประตูนู้น
สุดๆแล้ว เนี่ยทำไมมึงยังไม่งัดวะ
ประตู กูเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
กูไป
โอ้ย
คนหนึ่งล่อซื้ออย่างน้อยเราต้องล่อสองพวกมึงฟัง
ไม่เป็นไร
ตามกูตามกู
กูไว้ถ้ามันไล่ใคร
ตามกูตามกู
คนนั้นเปิดเจมไปเปิด
กูเปิดแล้วกูเปิดแล้วกูมาเปิดแล้ว
เปิดอยู่เปิดอยู่
ใครออกได้คนนั้นออกไม่ต้องแฟมใครออกได้
เดี๋ยวไปอยู่
ฟรีมาตีฟรีทีนึง
ออก
ตามกูมาตามกูมันตามกู
ใครเปิดได้ออกเลย
พวกมึงต้องยอมตายเพื่อน
นานที่สุดฟุกนานที่สุด
สู้
สวย
ไอ้ฟุก
เออตาม
มันโมลีฟุก
กูออกได้กูรอดกูรอดแน่นอนกูรอด
ไปเลยไปเลย ไปเลย
มันโมลีฟุกแน่นอน
แน่นอนกูรอดแน่นอน
หมดรีกู
สวยพวกเราล่อสองพวกเราทำได้เพื่อนสวย
ออกเลย
สวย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 เราออกแล้ว
สวย
ออกเลยออกเลย
เราออกแล้วเราออกได้
ออกเลยออกเลย
เอ้ย เหี้ย
สวย
รอบสองก็เอาเว้ย
ว้าว
ห้าเครื่องรอบสอง
เชี่ยขนลุก
สวย
ไอ้เหี้ยคนลุก
สวย โคตรสวย
เอ้ย
บอกแล้วพวกเราทำได้ กูจุก
แซมเล่นนานจัด
แซมโคตรนานอ่ะ
เหี้ยแปลกจริงไอ้ช็อตสองเครื่องหลังอ่ะ
มันเป็นตัวไม่ถนัดมันเป็นตัวไม่ถนัดเราด้วยถ้าเกิดมันเป็นตัวดีๆอ่ะเราจุกได้นานกว่านี้อีก
เหมือนกัน
จีจีฮะ
เหมือนกันเลยห้าเครื่องรอดสองแต่แต้มฆาตกรเราเยอะกว่าชนะ
เชี่ยจีจีเลย
เราชนะเอ
เหี้ย
สว้ย
ยชนะรอบแรกเว้ยวู้ ต้องงั้น
แค ปจอ
แคปด้วยแคปด้วย
คอนโทรล
ไอ้เหี้ย
เป็นสกรีน
เชี่ย
ไอ้เหี้ยชนะ ไอ้เหี้ยตึงเกิน
อ๋อแคปละ ปิดวิดีโออะไรนั่น เอาไอ้เหี้ย
เออ
เครื่องดับปะเนี่ย
จบเลยนะเจมส์
เอ้าไอ้เหี้ยเครื่องกูดับวะ
เอา
เชี่ย
กูไม่ได้แคปนะ
กูแคปมา
เออไอ้เหี้ยเครื่องกูดับ โอ้เพื่อนไอ้เหี้ยเครื่องกูดับไอ้สัตว์
เฮียลนเขียนไม่รู้เรื่องแล้ว
โอ้ยเครื่องกูดับอะทำไงนี่กูทำไงนี่
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เอ้าไอ้เหี้ย ก็กดอัดตะเกีย
มีใครไอ้นั่นมั่ง
อะไรวะ
ถ่ายคะแนนไว้
เราแคปแป๊บนึงเน็ตกาก
เอา
โอ้เอ้า
กูถ่ายโทรศัพท์ไปก่อนนะให้พี่เขาด่วน
ไอ้เหี้ย เพื่อนกูทำไงวะ
เฮ้ย
บอกแล้วเราทำได้ อย่างมา